สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาคสองนะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หวังตงก็รู้สึกกังวลขึ้นมาทันที แล้วสูดหายใจเข้าลึกๆอย่างแรง ด้วยอากาศที่ค่อนข้างสกปรกที่อยู่ภายในหอพัก จากนั้นจู่ๆก็หันหลังกลับ และรีบกลับไปที่ทางเข้าหอพัก เมื่อเขามาถึงก็คุกเข่าลงข้างๆ ผู้อาวุโสที่เอนกายอยู่ทันที แล้วพูดว่า ท่านปู่ ท่านเห็นหัวอี้เห่าไหม เขาอยู่ห้องเดียวกับข้า เขาเป็นคนที่มักจะกลับมาพร้อมกับข้าเสมอ แต่แล้วชายชราคนนี้ก็หลีตาแล้วส่ายหัว หวังตงกัดริมฝีปากล่างและลุกขึ้นยืน จากนั้นเขาก็รีบไปที่ตึกทำงานของอาจารย์ทันที เมื่อไปถึงตึกอาจารย์แล้ว เขาก็ตรงไปยังห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ ประตูห้องทำงานของนางถูกเปิดออก และภายในมีนักเรียนสองสามคนกำลังพูดคุยกับอาจารย์คนนี้อยู่ หวังตงเป็นกังวลมาก ดังนั้นเขาจึงไม่แม้แต่จะเคาะประตูห้อง แล้วรีบเข้าไปที่ด้านในเหมือนกับลมกระโชกแรง ก่อนจะพูดว่า อาจารย์โจ อาจารย์โจครับ นักเรียนที่ยืนอยู่หน้าโต๊ะของอาจารย์โจอี้ล้วนเป็นนักเรียนห้องเรียนที่หนึ่ง และทุกคนต่างตกใจกับการเข้ามาที่เร่งรีบของหวังตง พวกเขาทั้งหมดต่างตระหนักได้ถึงความจริงที่ว่าอาจารย์โจอี้เกลียดนักเรียนที่ฝ่าฝืนกฎมากที่สุด แม้ว่าหวังตงจะเป็นหัวหน้าชั้น แต่เขาก็กล้าหาญมากเกินไปจริงๆ แต่แล้วพวกเขาก็ประหลาดใจ ซึ่งไม่เพียงแต่อาจารย์โจอี้จะไม่โกรธ เมื่อนางเห็นหวังตงเข้ามา นางก็ลุกขึ้นยืน จากนั้นทั้งสองก็พูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่อดไม่ได้ออกมาพร้อมกันว่า หัวอี้ห่าวอยู่ที่ไหน อาจารย์โจอี้ ท่านเห็นหัวอี้ห่าวไหม ทันทีที่พวกเขาพูดจบ ทั้งคู่ก็ตกตะลึงพร้อมกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็พูดพร้อมกันอีกครั้งว่า ท่านเจ้ากำลังหาหัวอี้ห่าวอยู่งั้นหรือ ความเข้าใจกันโดยปริยายระหว่างอาจารย์โจอี้กับหวังตง ทำให้นักเรียนที่ยืนอยู่หน้าโต๊ะของอาจารย์โจอี้ตกอยู่ในความไม่เข้าใจ พวกเขาไม่มีความเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นอาจารย์โจอี้ก็โบกมือไปทางพวกเขาพร้อมพูดว่าพวกเจ้ากลับไปเตรียมตัวก่อน รับทราบครับ แม้ว่านักเรียนทั้งสามคนจะอยากรู้อยากเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ แล้วรีบพากันออกมาจากห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ และปิดประตูอย่างรู้งาน หวังตงพูดอย่างเร่งรีบว่าอาจารย์โจหัวอี้ห่าวยังไม่กลับมาหรือครับ หากท่านไม่เห็นเขาเหมือนกัน แล้วทำไมเราไม่ไปที่แผนกอาวุธวิญญาณแล้วสอบถามพวกเขาดู อาจารย์โจอี้ขมวดคิ้ว แล้วแววตาของนางก็แสดงความโกรธออกมา ก่อนจะพูดว่าไม่จำเป็น ข้าไปที่นั่นเพื่อสอบถามพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว หัวอี้ห่าวเจ้าเด็กนี่กำลังทำอะไรอยู่ เขาบอกว่าอาจารย์จากแผนกอาวุธวิญญาณไปกับเขาเพื่อเอาวงแหวนวิญญาณ แต่เมื่อข้าสอบถามฟ่านอีเกี่ยวกับมัน เขาก็บอกว่าหัวอี้ห่าวบอกกับเขาว่า อาจารย์จากแผนกอาวุธวิญญาณจะพาเขาไปหาวงแหวนวิญญาณ เขาโกหกทั้งสองฝ่ายอยู่นั้นหรือ ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครไปกับเขา อย่าบอกนะว่าเจ้าเด็กนี่เข้าไปในป่าใหญ่ชิงโตด้วยตัวเพียงคนเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของอาจารย์โจอี้ หวังตงก็กังวลมากขึ้นทันที และกล่าวว่าไม่มีทาง เขาไม่มีแม้กระทั่งทักษะวิญญาณโจมตี แล้วเขาจะไปล่าสัญญาณด้วยตัวเองได้อย่างไร มันอันตรายเกินไป ไม่มีทาง ไม่มีทาง ทำไมเขาถึงได้งี่เง่าขนาดนี้ ตอนที่เราแยกจากกัน อารมณ์ของเขาก็ยังดูปกติอยู่เลย อาจารย์โจอี้พูดด้วยน้ำเสียงต่ำว่า เขาปกปิดอะไรบางอย่างจากพวกเราอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเจ้าไปที่หอพักของนักเรียนชั้นปีที่สูง และพาเป้ยเป่ยกับทางยามาที่นี่ หากพวกเขาไม่อยู่ที่นั่นด้วย สิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆ หัวอี้ห่าวอยู่ในสำนักถัง พวกเขาน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หากเป้ยเป่ยและถังยาตามเขาไปที่ป่าใหญ่ชิงโต มันก็จะอธิบายได้ รับทราบครับ หวังตงพูดออกมา แล้วหันหลังจากไป ตอนนี้เขาภาวนาให้เป้ยเป่ยและถังยายังไม่กลับมา พวกเขาต้องไปกับหัวอี้ห่าว เพื่อช่วยให้เขาได้รับแหวนยานแน่ๆ แต่ความเป็นจริงจะไม่เปลี่ยนแปลงเพียงเพราะความมุ่งมั่นของคนคนหนึ่ง ภายในไม่กี่นาที ทางหยาและเป้ยเป่ยก็มาปรากฏตัวขึ้น อยู่ในห้องทำงานของอาจารย์โจอี้ แม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งมาถึง แต่พวกเขาก็ได้กลับมาแล้วจริงๆ หลังจากได้ยินว่าหัวอี้ห่าวยังไม่กลับมา ทางคู่ก็ประหลาดใจ เป้ยเป่ยกล่าวว่าอาจารย์โจศิษย์น้องของเรายังสบายดีเมื่อครั้งล่าสุดที่พวกเราได้เห็นเขา เขาไม่สามารถไปล่าสัญญาณด้วยตัวเองได้ แม้ว่าเราจะเคยเห็นเขาฆ่าสัญญาณในครั้งแรกที่พวกเราได้พบเขาก็ตาม เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ศาสตร์วิญญาณที่เขาฆ่ามีระดับสิบปี แต่ครั้งนี้เขากำลังมองหาวงแหวนวิญญาณที่สองของเขา ด้วยความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขา แม้ว่าจะมีอาวุธวิญญาณระดับต่ำและทักษะการต่อสู้ของสำนักถังของพวกเรา แต่มันก็คงเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะจัดการกับสัญญาณร้อยปีได้ แต่การฝึกฝนของเขาก็ยังต่ำเกินไป ศิษย์น้องของเราฉลาดมาก ทำไมเขาถึงทำตัวโง่เขลาเช่นนี้ พวกเขาทั้งหมดมองหน้ากัน ไม่ว่าจะคิดอย่างไร พวกเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไม หัวอี้ห่าวถึงโกหกทุกคนเมื่อเขาออกไปจากโรงเรียน เขาไม่กลับมาและก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะตื่นตระหนก อาจารย์โจอี้เป็นกังวล แต่ฟ่านอีคงกังวลมากกว่าที่นางเป็น เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะหาศิษย์ที่ดีเช่นนี้ได้ ผู้ที่ซึ่งได้เปิดเผยพรสวรรค์จำนวนมหาศาลในด้านการสร้างอาวุธวิญญาณ แต่เขาก็ได้วางแผนชั่วร้ายเช่นนี้ คงจะแปลกหากเขาไม่รู้สึกกระวนกระวายใจเลย เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เขาไม่แน่ใจนักว่าทำไมหัวอี้ห่าวถึงต้องทำเช่นนี้ แต่ด้วยความเข้าใจในตัวของหัวอี้ห่าว เขาก็รู้ว่าหัวอี้ห่าวไม่ใช่คนที่ไม่น่าเชื่อถือ แน่นอนว่าหัวอี้ห่าวคงมีสถานการณ์ที่จำเป็นทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำเช่นนี้ ทุกคนที่อยู่ใกล้หัวอี้ห่าวต่างก็มีความคิดแตกต่างกัน บ้างก็โกรธ บ้างก็สงสาร บ้างก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่มีใครสามารถหาเหตุผลที่แท้จริงได้ว่าทำไมหัวอี้ห่าวถึงปกปิดความจริงจากพวกเขา แต่เวลาก็ไม่เคยหยุดรอใคร ภายในชั่วพริบตาหนึ่งวันก็ได้ผ่านไปแล้ว ภายในชั่วพริบตาวันที่สองก็สิ้นสุดลงไป ในที่สุดก็ถึงเวลาลงทะเบียนใหม่ในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ นักเรียนจากชั้นปีต่างๆ ต่างมารายงานตัวและลงทะเบียนชื่อ การสอบเข้าสิ้นสุดลงแล้ว และผู้มาใหม่ได้เข้ามาในโรงเรียน แต่นักเรียนจากกลุ่มปีอื่นๆ ยังคงรอการสอบวัดระดับที่กำลังจะมีขึ้น ระยะเวลาการลงทะเบียนเริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้า และต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายก่อนจะสิ้นสุดลง หวังตงก็ได้เสร็จสิ้นการลงทะเบียนซ้ำแล้ว เขายืนนิ่งอยู่ที่ทางเข้าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และมองออกไปด้านนอกเพื่อรอใคร ทำไม ทำไมเขายังไม่กลับมาอีก ทำไมกัน กฎของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นั้นเข้มงวดมาก หากลงทะเบียนไม่ทันก็จะถูกบีบบังคับให้ออกไปจากโรงเรียน ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง แต่แล้วเขาก็ยังไม่กลับมา ขณะที่หวังตงมองไกลออกไป สายตาของเขาก็พร่ามัวไปบ้างแล้ว เขาอายุเพียงสิบสองปีในปีนี้ และอายุน้อยกว่าหัวอี้ห่าวเล็กน้อย ในช่วงอายุสิบสองปีของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาคิดถึงใครสักคนมากมายขนาดนี้ ขาของเขาชาไปแล้วหลังจากยืนนิ่งมาเป็นเวลานาน แต่ภาพกิจกรรมและการเรียนกับหัวอี้ห่าวในห้องพักเดียวกันในปีที่ผ่านมาก็ผุดขึ้นมาในใจของเขาอย่างไม่หยุดหย่อน พวกเขาไปเรียนด้วยกันฝึกฝนร่วมกัน เข้าร่วมการประเมินนักเรียนใหม่ด้วยกัน จนกลายเป็นผู้ชนะด้วยกัน กินปลาย่างด้วยกัน และจบปีแรกในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยกัน ข้ากลับมาแล้ว แล้วเจ้าอยู่ที่ไหนกัน ท้องฟ้าค่อยๆมืดลง และพระอาทิตย์ที่ตกดินก็ได้ทิ้งสีแดงจางๆไว้ที่ขอบฟ้า แสงของพระอาทิตย์ตกดินนั้นสวยงามมาก แต่ไม่สามารถส่องแสงผ่านหมอกควันในใจของวังตงได้ สาย เขาสายแล้ว เขาเลยเวลาลงทะเบียนไปแล้ว เขามาไม่ทันแล้วจริงๆ ทางด้านเป้ยเปย ถังหย่าและเซียวเซียว ก็เดินไปที่ประตูทางเข้าของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ สีหน้าของพวกเขามืดลงเมื่อมองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆหรี่ตัวลง ทางด้านหวังตงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากลับมาที่ห้องพักของเขาได้อย่างไร เมื่อเขากลับมา ท้องฟ้าด้านนอกก็มืดสนิท ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถย้อนเวลาไปให้หัวอี้ห่าวลงทะเบียนได้ทัน แต่ในตอนนี้หวังตงก็ไม่ได้ตำหนิหัวอี้ห่าวเลย แล้วคิดว่าตราบใดที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่มันก็ไม่เป็นไรเลย สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือหัวอี้ห่าวจะถูกฝังอยู่ในป่าใหญ่ชิงโต หากเป็นเช่นนั้นเขาจะไม่มีศพแม้แต่จะให้ฟัง ขณะที่กำลังคิดหวังตงก็ค่อยนั่งลงบนเตียงของหัวอี้ห่าว ซึ่งยังคงปกคลุมไปด้วยฝุ่น ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะลืมเกี่ยวกับโรคกลัวความสกปรกของตัวเองไปแล้ว หัวอี้ห่าว เจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หวังตงอดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่น ดวงตาของเขาค่อยๆแดงก่ำ และความกังวลที่อาจทำให้คนเป็นบ้าได้ก็ปรากฏขึ้นในหัวใจของเขา ในตอนนั้นเอง เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นมาจากทางด้านนอก สิ่งนี้มาพร้อมกับเสียงหายใจค่อนข้างหนักแน่นของบุคคลหนึ่ง หวังตงเงยหน้าขึ้นอย่างตกตะลึง จากนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนพุ่งเข้ามาด้วยเสียงดังปัง ข้าแย่แล้ว ข้าแย่แล้ว ข้าสายแล้ว ข้าวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่ก็ยังคงสายอยู่ดี อะไรจะดีไปกว่านี้อีก เด็กหนุ่มที่วิ่งเข้ามามีใบหน้าเป็นกังวล ขณะที่เขาพึมพำกับตัวเองอย่างโศกเศร้า เขาเงยหน้ามองหวังตงแล้วก็ยิ้มออกมาก่อนจะพูดว่าเจ้ากลับมาแล้วอย่างนั้นหรือนี่เป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนใช่ไหมข้าแย่แล้วข้ามาสายไปไม่ได้การละข้าต้องรีบไปหาอาจารย์โจและคิดหาวิธีทำสิ่งนี้ในช่วงตอนกลางคืน เด็กหนุ่มคนนี้หันหลังและกำลังจะจากไป หัวอี้ฮาวทันใดนั้นเสียงแหลมแสบแก้วหูก็ดังขึ้นทำให้การจากไปของเขาชะงักจากนั้นหัวอี้ฮาวก็รู้สึกว่าหลังของเขาดูเหมือนจะมีอะไรมากระทบเขาก็รู้สึกว่ามีแรงมหาศาลกระทบเข้ากับตัวเองจนทำให้เขาล้มลงกับพื้นจากนั้นหลังของเขาก็ถูกรัวด้วยหมัดราวกับพายุไต้ฝุ่น ถูกต้องเด็กหนุ่มที่รีบเข้ามาในห้องก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือเจ้าของเตียงที่ว่างเปล่าหัวอี้ฮาว แม้ว่าเขาจะใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดแต่เขาก็ยังคงมาสายเขาเสียเวลาไปกับจากกพาร์ดินีน้ำแข็งมากเกินไป และเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเสียเวลาไปมากแค่ไหน หลังจากที่หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมินช่วยให้เขาได้รับแหวนยานที่สองเขาก็ออกมาจากที่ราบน้ำแข็ง หลังจากถามใครสักคนว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเขาก็ตกตะลึงจากนั้นเขาทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อรีบกลับมาที่โรงเรียนแต่แล้วก็ยังมาสายไปหนึ่งวัน เออข้าข้าหัวอี้ห่าวพูดออกมาพร้อมกับเอามือโอบรอบศีรษะของตัวเองความรู้สึกมึนงงเล็กน้อยหลังจากถูกหวังตงทุบตีเขาก็สัมผัสได้ถึงก้อนเนื้อนุ่มๆสองก้อนที่ก้นของเขาเคลื่อนไหวไม่หยุดทำให้ก้นที่อ่อนล้าของเขาสัมผัสได้ถึงความผ่อนคลายโดยที่ไม่รู้สึกแย่เลย เจ้ายังจำได้ไหมว่าต้องกลับมาตอนไหนเจ้าบ้าเจ้ายังจำได้หรือเปล่า น้ำตาหยดหนึ่งก็ไหลออกมาจากดวงตาของหวังตงในขณะที่เขาพูดนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวของตัวเองทันทีที่เขาเห็นหัวอี้ฮาวเขาก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างในหัวใจที่แตกสลายสิ่งนี้ทำให้อารมณ์ที่อดกลั้นของเขาระเบิดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ หมัดของเขาค่อยๆสูญเสียพลังและทันใดนั้นเขาก็เริ่มร้องไห้ขณะที่อยู่บนหลังของหัวอี้ฮาว ทางด้านหัวอี้ฮาวเดิมทีก็รู้สึกค่อนข้างพร่ามัวหลังจากถูกหวังตงทุบตีแต่ตอนนี้เขาก็รู้สึกเป็นใบ้จากการร้องไห้ของหวังตง ขณะที่เขาถูกกดลงไปที่พื้น เขาไม่สามารถลุกขึ้นได้ แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม ในช่วงเวลาหนึ่ง หัวอี้หาวก็อดไม่ได้ ที่จะรู้สึกว่าเขาสูญเสียการควบคุมอย่างสมบูรณ์ แล้วพูดว่า หวังตง เจ้าร้องไห้ทำไมกัน ทำไมเจ้าถึงทำตัวเหมือนผู้หญิงนัก หัวอี้หาวพูดได้ไม่มากนัก เจ้าบ้า เจ้ารู้ไหมว่าทุกคนเป็นห่วงเจ้าแค่ไหน ข้าคิดว่าเจ้าจะกลายเป็นกองอึกของสัญญาณในป่าใหญ่ชิงโตไปแล้ว ทำไมเจ้าต้องโกหกเราและบอกเราว่ามีอาจารย์พาเจ้าไปเพื่อล่าสัญญาณด้วย ทำไมเจ้าถึงไปคนเดียว หวังตงนั่งอยู่บนหัวอี้หาว มือของเขาก็จับไหล่ของหัวอี้หาวอย่างแน่นหนา ในขณะที่เขาพูดด้วยความโกรธ หัวอี้หาวก็ถามด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยว่า นี่อาจารย์คงยังไม่รู้เรื่องใช่ไหม ให้ตายเถอะ เจ้าไม่ได้กลับมานะ เป็นไปได้หรือไงที่พวกเขาจะไม่รู้เรื่องนี้ หวังตงขบริมฝีปากและพูดด้วยความโกรธ จากนั้นก็กัดหัวอี้หาวสองสามครั้งเพื่อระบายความโกรธของตัวเอง หัวอี้หาวยิ้มอย่างขมขื่นแล้วบอกว่า ข้าว่าทำไมเจ้าไม่ลุกขึ้นก่อนที่พวกเราจะมาเริ่มพูดคุยกันล่ะ เจ้าไม่ได้หนักนะ แต่เจ้าก็ไม่ควรมาทับข้าแบบนี้ เพียงเท่านั้นหวังตงก็ตอบสนองราวกับว่าเขาถูกไฟช็อตแล้วรีบพุ่งตัวยืนตรง ใบหน้าของเขาก็แดงก่ำ หัวอี้ห่าวพลิกตัวและลุกขึ้นยืน เมื่อมองไปที่หวังตงที่เต็มไปด้วยน้ำตา เขาก็รู้ว่าพวกเขากังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเขา เขาจึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิด เกาศีรษะและกล่าวขอโทษว่า ข้าขอโทษ ข้าทำให้เจ้ากังวล ข้าไม่คิดว่าตัวเองจะใช้เวลานานขนาดนี้ ที่จริงแล้วมันเป็นเพราะข้าลืมเวลา หลังจากเช็ดน้ำตาแล้ว หวังตงก็จ้องมองหัวอี้หาวอย่างดุเดือด พร้อมพูดว่า เจ้าโกหกพวกเราทุกคน หากเจ้าไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลแก่ข้าในเรื่องนี้ เราจะได้เห็นดีกันแน่ หัวอี้หาวยิ้มอย่างซุกซนและกล่าวว่า เมื่อมองไปที่เจ้า เจ้าก็ราวกับเป็นผู้หญิงตัวเล็กที่กำลังร้องไห้ พลังอันยิ่งใหญ่ของวิญญาจารย์สายโจมตีของเจ้าไปไหนหมดแล้ว หวังตงประหลาดใจ น้ำเสียงของเขาก็ดูจริงจังขึ้นมาทันที ในขณะที่พูดว่า เจ้าเรียกใครว่าผู้หญิงตัวเล็ก เจ้าจะไม่ไปหาอาจารย์โจหรือไง รีบไปเร็วเข้า ข้าจะไปกับเจ้าด้วย อาจารย์โจก็โกรธมากเช่นกัน เจ้าควรอธิษฐานขอให้ตัวเจ้าโชคดีนะ ขณะที่พูด เขาก็ผลักหัวอี้หาวออกไปจากประตูด้วยท่าทางที่ค่อนข้างร้อนใจ สำหรับหัวอี้ฮาวก็รู้สึกกระวนกระวายใจที่จะได้พบอาจารย์และอธิบายสถานการณ์ทั้งหมด เขาไม่ต้องการถูกไล่ออกแบบนี้ เขาจึงไม่ได้สังเกตเห็นว่าหวังตงเขินอายเพียงใด หลังออกมาจากหอพัก หวังตงก็สงบลงในที่สุด แสงสลัวในยามค่ำคืนมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และทันใดนั้นเขาก็รู้สึกสงบในขณะที่มองไปยังหัวอี้ฮาวที่อยู่ข้างหน้า ในเวลานี้ความกังวลทั้งหมดของเขาก็ได้หายไปแล้ว การปลดสัมภาระออกมาจากหัวใจทำให้เขารู้สึกเหนื่อย หวังตงก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวก็เดินตามทันหัวอี้ฮาว พวกเขาเดินเคียงข้างกัน จากนั้นก็ถามว่าเจ้ากำลังทำอะไรกันแน่ เจ้าโกหกอาจารย์ทำไมกัน หัวอี้ฮาวยิ้มอย่างขมขื่นก่อนจะตอบว่ามันยากที่จะอธิบายทุกอย่างได้ ข้าจะพูดถึงมันเมื่อพวกเราพบอาจารย์โจแล้ว ข้าไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ในตอนนี้ หวังตงก็กล่าวว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ควรระวังให้มากกว่านี้ ข้ารู้สึกว่าการมาสายจะไม่ใช่ปัญหามากนัก แม้ว่ากฎของโรงเรียนจะค่อนข้างเข้มงวด แต่ก็ผ่อนผันสำหรับศิษย์หลักอย่างพวกเรา ไม่ว่ากรณีใดเจ้าก็เป็นศิษย์หลักของแผนกอาวุธวิญญาณ แต่ปัญหาคือตอนนี้เจ้าต้องอธิบายเหตุผลที่เจ้าโกหกอาจารย์ เพื่อหยุดพวกเขาจากการไล่ออกจากเรื่องนี้ ตราบใดที่อาจารย์ฟั่นอีและอาจารย์โจยินดีปกป้องเจ้าก็จะไม่มีปัญหาใหญ่อะไร ข้าแน่ใจว่าเจ้าคงรู้ดีถึงอารมณ์ของอาจารย์โจ อาจารย์ฟั่นอีอาจไม่ได้พูดอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เขาก็เป็นกังวลมาก สำหรับหัวอี้ฮาวเขาก็ได้วางแผนไว้แล้วในระหว่างเดินทางกลับ จากนั้นพยักหน้าแล้วบอกว่าข้ามีเหตุผลพิเศษจริงๆว่าทำไมข้าถึงต้องทำเช่นนั้น ข้าเชื่อว่าพวกเขาจะเข้าใจข้า ขณะที่ทั้งสองคนพูดคุยกัน พวกเขาก็มาถึงบริเวณห้องทำงานของอาจารย์แล้ว อาจารย์จากลานด้านนอกพักอยู่ในอาคารสำนักงาน ชั้นล่างเป็นตึกสำนักงาน ในขณะที่ชั้นบนเป็นบ้านพักของอาจารย์ แต่หัวอี้ห่าวและหวังตงไม่ได้ไปที่บ้านของอาจารย์โจอี้ พวกเขาทำได้เพียงเสี่ยงโชคไปที่สำนักงานเท่านั้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ